โหตอนนี้ฉันแข็งแรงมากเลยเดินเหินได้สะดวกแข้งขาดี แต่เห็นไหมเอ่ย บางคนเนี่ยใช้ชีวิตปกติอยู่ๆก็ล้มลงเป็นอัมพาตก็มี ทำอะไรก็ไม่สะดวกไอ้ตรงเนี้ยหลวงพี่เคยเจอมากับตัวนะ ตอนสมัยบวช ได้1 พรรษา อยู่ๆก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะ เป็นเลยตอนนั้นเป็นพระพี่เลี้ยงอยู่ตื่นมาปุ๊บโอ้ ลูกตาไม่สามัคคีนะสั่งงานไม่ได้นะลูกตาหนังตาตกอะไรต่างๆโอ้ต้องออกจากตำแหน่งพระพี่เลี้ยงกลุ่มเลยนะ เพราะว่ารับบุญไม่ได้ ต้องมาพักอยู่ประมาณ2 เดือน ช่วงนั้นเนี่ยมีความคิดโอ้โห ถ้าเกิดเราแข็งแรงนะ เราจะต้องรับบุญให้เต็มที่เลย โอ้ความแข็งแรงเนี่ยมันมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองอีกนะ มันมีค่าขนาดนั้นบางคนเนี่ยมีเงินทองเยอะก็พยายามจะ ใช้เงินทองที่มีอยู่เนี่ยไปซื้อความแข็งแรงซึ่งมันซื้อไม่ได้หมด ถ้าเกิดเราไม่ดูแลตัวของเราเองให้ดีเนี่ยแต่ตรงนี้นี่สำคัญเนาะความแข็งแรง ข้อที่4ไม่ประมาทในชีวิตตรงนี้ก็ เช่นกัน ทุกเวลาไม่มีใครบอกได้ว่าเราหรือใครหรือคนที่เรารู้จักจะอยู่ ได้อีกกี่วัน คืนนี้หลับไปแล้วพรุ่งนี้จะมีวันของเราหรือเปล่าไม่รู้ ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าไปกังวลถึงอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง หรืออย่าไปทุกข์ใจถึงอดีตที่มันผ่านมาแล้วเนาะ ข้อที่5ไม่ประมาทในการงาน ก็คือมีการงานอะไรต่างๆนี้ทำเลย แต่เกิดพวกเรานะก็ต้องเพิ่มงานอีกงานหนึ่งก็คืองานสร้างบารมี ตรงนี้ก็ต้องทำเลยมีบุญอะไรนะบุญอะไรก็ร่วมไปเลยตามกำลังที่เรา ร่วมได้หรืออย่างน้อยเนี่ยทุกงานบุญใหญ่เนาะ ในวันอาทิตย์ต้นเดือน กิจกรรมบุญต่างๆ ก็สามารถที่จะ มาอยู่ในบรรยากาศบุญเพื่อให้เราเนี่ยมีความปลื้มหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาเนาะ ข้อที่6ไม่ประมาทในการศึกษา บางท่านนี่อาจจะคิดว่าก็ศึกษาก็ จบแล้วไงรับปริญญาแล้วแต่ที่จริงไม่ใช่นะ ศึกษาเนี่ย มาจากคำว่าสิกขา สิกขาเรื่องอะไรไตรสิกขาไง ศึกษาในเรื่องของศีลสมาธิและก็ปัญญาศึกษาทำไมเพื่อไปปราบกิเลส ฉะนั้นแล้วถ้ากิเลสยังอยู่ยังต้องศึกษาตลอดชีวิต ตลอดชาติไปจนกระทั่งถึงชาติสุดท้ายนั่นแหละ จึงจะสำเร็จเนาะ การศึกษาทางโลกเนี่ยเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการไป ทำมาหากินเท่านั้น และที่สำคัญก็คือต้องไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรม นะข้อที่7นะตรงนี้หัวใจสำคัญเลย เกิดมานะทำงานประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดละเลยในเรื่องของการสั่งสมบุญในการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันเหมือนเกิดมาเนี่ยแทบจะสูญเปล่าเลยนะ เพราะว่าบุญบารมีที่ จะติดตัวไปเนี่ย มันก็ได้ไปไม่มากไอ้ที่ใช้อยู่มันเป็นบุญบารมีเมื่อชาติก่อนๆเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยมาส่งผลให้เรามีความสุขความเจริญตอนนี้ แต่ในปัจจุบันเราจะเริ่มนะเป็นผู้กำหนดว่า ในวันข้างหน้า ในภพชาติต่อไปเราจะเป็นแบบไหนเนาะ ด้วยอาศัยกรรมที่เราทำในตอนนี้นี่แหละ นี่คือเรื่องของความไม่ประมาท นะที่เจ้าเต่าเนาะบอกกับเจ้ากระต่าย